ทายชื่อประเทศจากธงชาติ EP แปด มาเริ่มกันเลย คาซัคสถาน อาเซอร์ไบจาน กาบอง ปารากวัย อินเดีย เป็นไงกันบ้าง คุณตอบถูกทั้งหมดไหม คอมเมนต์เลย